เออ
เนี่ยวิศวกรไขควงเน่าๆครีมจับสายไฟก็ไม่มีหาอะไรเลย
เออ
มีแต่ตัวกับหัวใจ นี่อันดับแรก
ก็ ให้ เอาว่าไป
mark 1 mark 2ย้าย2ไปไว้3ย้าย3มาไว้2ตัวนี้ทำงานปกติ
อ่า
ทำงานปกติเสร็จปุ๊บตอนนี้ปัญหาคือ
โอเค ผมเอาลูกลอยฝั่งนี้ออกแต่ตู้นี้
ผมไม่มีคนไปดึงลูกลอยเนี่ยแล้วผมช็อตตรง เดี๋ยวพี่ฟังก่อนเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องทั้งหมดแต่
อันนี้ตู้อะไรตู้
ตู้
ว่า
เท่าไหร่
สาม
ตัวเนี้ยไฟอ่ะมันเลี้ยงอยู่พัดลมทำงานตลอดนะตอนนี้นะ ตอนนี้พัดลมทำงานตลอด
อืมตอนพัดลมทำงานพร้อม
ผมแตะคู่นี้แต่ถ้าผมไม่แตะคู่นี้มันจะขึ้น
โอเค
LL
ถูก
มันจะขึ้น LL ดูนะดูนะดูนะ
ถูก อืม
ดูนะดูปุ่มนี้นะดูปุ่มนี้นะ
อืมเออปิดเปิดได้ดูแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยพอผม off ปุ๊บ ก็เหมือนเราปิดอินเวอร์เตอร์ไม่ถูกขั้นตอน
มันก็ดับ
อืม
เพราะไม่มีไฟจ่ายอินเวอร์เตอร์แล้ว
ถูก
อืม
ผมกดกลับมาเปิดตัวนี้ใหม่
ถูกถูกถูกต้อง on ถูกถูกถูก ไม่ได้ว่าอะไรทีนี้
นี่นะนี่นะ
มันขึ้น LL แล้ว เอาต่อ
มันลั่นเลยเหรอพี่
ก็ตอนนี้ที่ run เพราะว่าเมื่อกี้เรา pressure ค้างเรายังทำไม่ครบระบบเราปิดก่อน
อ่าฮะ
ยังไม่ถึงจุดที่มันสมดุลไงเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ
ตอนเนี้ยเราตั้ง
อ่า
อืม
2.3 2.3 คือสิ่งเราต้องการคือ
อืม
2.3 แต่มันจะ diff 0.5 มันจะเหลือ
อืม
run จริงที่ 1.8
อืม
เดี๋ยวมันต้องเรียกมาเท่ากันจะเรียกมาเท่ากันแต่ที่บายเมื่อกี้ก็คือว่าสมมุติคุณโต้งอยากได้ 1.8 ในระบบโต้งต้องบวกไป
อืม
0.5 มันจะเป็น 2.3 เพราะมันจะชดเชยค่ากันอยู่
อืม อืม
แล้วก็ไอ้ที่คุยมาเมื่อกี้เนี่ยตามมานี่ วิธีที่จะกระตุ้นให้มันลดเฮิร์ตก็คือต้องหรี่วาล์วเพราะว่าปั๊มตัวนี้
อืม
อืม
minimum head อ่ะมันเริ่มที่ 27 เมตร ก็คือ 2 บาร์ครึ่ง
อืม
2 บาร์ครึ่งถ้าเราเปิดสุดอ่ะ
อืม
มันต่ำกว่า 2 บาร์ครึ่งอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นไป full speed ที่เกือบ 50 เฮิร์ตเลย
อืมวิ่ง
อืม
เดี๋ยวลองกลับไปเปิดสุดก่อนนะ
ถูก
อันนี้กลับไปเปิดสุด
ตอนนี้ปั๊มเดินยัง
อัน
เดินอยู่ครับเดินอยู่ครับ
นี้เปิดสุดนะ เปิดสุดปุ๊บมาดูตัวนี้
โอเคโอเค
ตอนนี้เท่ากัน2ฝั่งก็คือที่อยากได้กับที่ในระบบจริง แล้วดูเฮิร์ต มันอยู่ minimum ของ curve ปั๊มไง
เท่าไหร่
curve ปั๊มมัน 27 เมตร
อืม
curve ปั๊ม 27 เมตร ตอนนี้แรงดันเกจอ่ะ อยู่ 2.25 ก็คือประมาณ 23 เมตร มันต่ำกว่า minimum head ของปั๊ม เนี่ยแรงดันเกจเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่ 2.25 บาร์ minimum head ของปั๊มมันก็จะ
อืม
full speed ทันที
โอเค ตอนนี้มันก็
มันเกือบ full อยู่ละเกือบ full อยู่ละทีนี้ถ้าจะให้ตัวนี้ลดเดี๋ยวกล้องอยู่ตรงนี้นะผมปิดหน้าวาล์ว
เออเข้าใจ
ปิดหน้าวาล์วปิดหน้าวาล์ว
ลงไหม เริ่มลงไหม
ลงแล้วครับลงแล้วครับ
เริ่มลงเริ่มลงเออถูก
นี่ตอนนี้ปิดหน้าวาล์วไปประมาณครึ่งหนึ่งละ มันก็จะพยายามจะดึงความถี่ลงเพราะมันเกิดแรงดันอั้นตรงนั้นละ
อืม
โดยหลักของมัน
ถูก
ตอนนี้ ที่เราตั้ง 2.3 ลบ 0.5 หรือ 1.8 1.8 คือตัวเลขที่เราต้องการแต่ในภาวะ เนี่ยตอนนี้หรี่หน้าวาล์วมาถือว่าใกล้เคียงสุด ก็คือหลักการก็ประมาณอย่างเนี้ยมันต้องสัมพันธ์กันหมด
ครับ
สัมพันธ์กันหมดตอนนี้ผมกลับมาเปิดสุดนะ Gravitation บานเลย โคครากโคคราก ต้องงอนั่นแหละ
ไม่มันต้องรันไปพักหนึ่งอ่ะมันถึงเงียบ
ต้องไล่ออกให้หมด อ่ะ เนี่ยตอนนี้ balance ละ ก็คือแรงดันในระบบ 2.3 แรงดันที่อยากได้ 2.3 แต่ลบ 0.5 ก็เหลือ 1.8 เฮิร์ตเกือบเต็ม
อืม
เพราะเราเปิดวาล์วสุด ในระบบ 2.3 ที่เราต้องการ 2.3 แต่โดยนัยยะเราต้องคิดเสมอนะ
อือฮึ
ว่าถ้ามัน drop จาก 2.3 สมมติว่ามันหยุดที่ 2.3 มันหยุด 2.3 ตัด LL ตัด LL อ่ะเดี๋ยวนี้ off ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องหาตัวแก้ตัวนี้ให้จบ
ตัด LL
เต็มไหมมีอะไรถังล่าง หรือยังไงหรือขาดหรือน้ำขาด
ทางล่าง
มันโคกคากโคกคาก
ทางล่างขาด
โอเค เสียงถึงเราลื่นหูเมื่อกี้เนี้ยโกกากโกกากอ่ะ
อ่า
เพราะว่าตัวนี้แดง
ถ้า
อันนี้เดี๋ยว
ข้างล่างขาดข้างบนเต็มก็จะ LL
โอเคงั้นก็
ไอ้ไฟดับป่ะไฟรันดับป่ะ
ดับหมดน้ำหมดน้ำหมดถังน้ำหมดถัง
น้ำหมดถังน้ำหมดถัง
หรือว่าที่บอกเมื่อกี้เสียงโคกคากโคกคากไง
โอเค โอเคโอเค
น้ำหมดถัง
คราวนี้ เดี๋ยว คุณต้องปลดสายเทานี้ออก ปลดที่ผมช็อตเนี่ยออก ปลดขานั่นแหละขาที่มีไฟอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่ขาอะไร
ดึงเลย
L L หรือ H H
ไม่รู้อ่ะ
เอาที่ช็อตอะ
H H
L L หรือ H H ฮะ
H H H
เอามาไกลโอเคจบละ
อ๋อแสดงว่าทางส่งโอเค
พัดลมหยุดละ อ่ะ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเอาตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเคลียร์ใหม่
โอเค
ไม่ก็
โอเคพี่แล้ว
ดีแล้วที่พี่ไม่มาแต่พี่มารถคว่ำ
ทำไม
ถ้ามารถทัวร์คว่ำแน่เลย
แน่เลย
อ่ะเดี๋ยวผมวางก่อนนะอันนี้เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันทีหลัง
เออใช่ อ่าโอเค โอเคพี่ครับขอบคุณครับ
ครับ